สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในรายการคิดไปข้างหน้า วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ถึงโครงการของพวกเราที่จะผลิตเครื่องเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศ ซึ่งเรา code name กันภายในว่าโครงการ O2P หรือว่า Oxygen to People นะครับ โครงการนี้ มีความประสงค์ที่จะผลิตเครื่องเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศเพื่อช่วยเหลือนะครับผู้ป่วยโควิดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหายใจ เมื่อไวรัสลงปอดไปแล้วนะครับทำให้ปอดไม่สามารถดูดซับออกซิเจนได้เต็มที่ จึงทำให้ผู้ป่วยหลายคนเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร ซึ่งถ้าเราสามารถผลิตเครื่องนี้ออกมาได้ ผู้ป่วยที่ ติดโควิดนะครับก็จะสามารถมีโอกาสที่จะยืดชีวิตออกไป ให้พวกเขาเข้าถึงการบริการสาธารณสุขได้ ต้องบอกว่าวันนี้ตัวเลขยอดผู้ป่วยต่อวันนะครับสูงเกินกว่า สองหมื่น คนต่อวันไปแล้วรายใหม่นะครับ ซึ่ง ถ้าแนวโน้มเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ความตึงเครียดในระบบสาธารณสุขก็จะมากขึ้น คนที่จะเข้าไม่ถึงการบริการสาธารณสุขก็จะมากขึ้นนะครับ เราตั้งใจว่าอยากจะผลิตเครื่องนี้เพื่อเอามาดูแลคนที่เข้าไม่ถึง การบริการสาธารณสุข ก็หวังว่าเครื่องตัวนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่คนไทยนะครับหยิบยื่นน้ำใจไมตรีให้แก่กันในเวลาที่ยากลำบาก ผมขอใช้เวลาสั้นๆนิดนึงเท้าความเกี่ยวกับคนที่ ไม่เคยฟังพวกเราคณะก้าวหน้าพูดถึงปฏิบัติการ O2P ของเรา O2P ของเราเริ่มมาเมื่อประมาณ สาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณ สาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ไปเห็นนะครับ Facebook Post นะครับของอดีตเพื่อนร่วมงานของผมก็คือสารวัตรเพียวหรือว่าคุณชวลิตเลาหะอุดมพันธ์นะครับ ซึ่งคุณชวลิตโพสต์ข้อความที่เกี่ยวกับการผลิตเครื่องตัวนี้ ว่าถ้าผลิตเครื่องเครื่องเอ่อเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศขึ้นมาได้ ก็จะสามารถช่วยชีวิตคนได้ เครื่องปัจจุบันไอ้ออกซิเจนถังออกซิเจนที่เราเห็นในอยู่ปัจจุบัน นะครับมันไม่สามารถผลิตออกซิเจนเองได้ มันต้องวิ่งไปเติมออกซิเจน แล้วต้องขนไปให้ผู้ป่วย ซึ่งถังหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเปิดปิดว่าเปิดแรงดันมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอาจจะใช้ได้ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมง ดังนั้นโลจิสติกในการขนถัง เพื่อเอาไปให้ผู้ป่วยเมื่อผู้ป่วยใช้แล้วเอากลับไปเติมออกซิเจน จึงเป็นปัญหามาก แต่ถ้าเรามีสามารถมีเครื่องที่สามารถเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศได้ทันทีเนี่ยก็จะทำให้ลดภาระโลจิสติกตรงนี้ลง นะครับ ในโพสต์ของสารวัตรเพียวพูดถึงการทำงานของเครื่องนี้ ความจำเป็นของเครื่องนี้ต่อการช่วยเหลือผู้ป่วยที่เข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุข แล้วก็วิธีสร้างมัน พอผมอ่านโพสต์ของสารวัตรเพียวเสร็จผมก็บอกว่าเฮ้ยเครื่องนี้น่าสนใจน่าจะทำเพราะมันช่วยชีวิตคนได้จริงนะครับผมก็เลยโทรหาสารวัตรเพียวนะครับแล้วก็ปรึกษากันว่าถ้าเราจะทำเครื่องนี้ออกมาด้วยประสบการณ์การทำงานของผมแล้วก็ศักยภาพของบริษัทไทยสมิตที่ผมเอ่อเคยบริหารงานอยู่น่าจะมีศักยภาพที่จะทำได้ทำกันยังไงเราก็ปรึกษาหารือกัน เราก็ได้เอาองค์ความรู้ที่มีการเปิดไว้ในลักษณะ Open Source หรือเปิดให้สาธารณะเข้าถึงได้ที่มาจากสมาคมเมเกอร์ไทยเราเอาองค์ความรู้นั้นเข้ามาต่อยอดกับสิ่งที่สารวัตรเพียวโพสต์แล้วก็เริ่มทำการทดลองเริ่มสั่งซื้ออุปกรณ์ประกอบตัว prototype หรือตัวต้นแบบขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ตัวต้นแบบสำเร็จแล้วนะครับเราใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันสร้างตัวต้นแบบขึ้นมาได้หลังจากนั้นเราทดสอบครับเราทดสอบอุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้ผลิตได้เครื่องจักรตัวนี้ต้องบอกว่า ลักษณะการทำงานของมันก็จริงๆก็มีตัวปั๊มลมนะครับปั๊มลมตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัดอากาศเข้าสู่ระบบเมื่ออัดอากาศเข้าไปแล้วจะไปผ่านกระบอกซึ่งอัดไว้ด้วยสารเคมีที่ชื่อซีโอไลท์นะครับสารเคมีที่ชื่อซีโอไลท์เนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซึมไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศเมื่ออากาศที่อัดมาจากปั๊มลมเข้าตัวกระบอกสูบตัวนี้ไนโตรเจนก็จะถูกเก็บไว้ถูก สารเคมีตัวนี้ดูดซับไว้ อากาศที่ออกมาก็จะเป็นอากาศที่มีค่าออกซิเจนเข้มข้นซึ่งปลายทางของเครื่องก็จะต่อกับท่อสูดอากาศเพื่อให้ผู้ป่วยนะครับหลักการทำงานของเครื่องก็เป็นอย่างนี้สิ่งที่เราได้ทำก็คือการ หาปริมาตรกระบอกสูบที่เหมาะสมกับแรงดันหาปริมาตรกระบอกสูบนะครับที่ เหมาะสมกับการเก็บจำนวนซีโอไลท์นะครับเพื่อให้ ได้สามารถกัก จัดเก็บดักเก็บไนโตรเจนได้ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับเราก็ไปยุ่งกับการปรับเปลี่ยนโปรแกรม พี แอล ซี เพื่อให้คาบในการเปิดปิดของวาล์วแต่ละตัวแล้วก็อากาศที่อัดเข้าไปในกระบอกสูบแต่ละกระบอกนะครับทำงานอย่างสัมพันธ์กันเพื่อให้ค่าออกมาดีที่สุดเราใช้เวลาตรงนี้ประมาณสองอาทิตย์จนเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะครับเราสามารถผลักดันค่าออกซิเจนให้ได้อยู่ในระดับที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่เป็นมาตรฐานของเครื่องเอ่อเครื่องเพิ่มความเข้มข้นออกซิเจนในอากาศตัวนี้เราทำสำเร็จแล้วครับณวันนี้เมื่อเราทำสำเร็จเราก็เริ่มพยายามติดต่อหาซื้อซีโอไลท์ตัวนี้เพื่อจะผลิตในปริมาณมากนะครับเราก็พบว่าเมื่อศึกษาไปใน supply chain เราก็พบว่าซีโอไลท์ตัวนี้บริษัทต้นทางที่ผลิตอยู่ที่ประเทศจีนสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็โทรหานะครับ ทีมงานของผมที่ทีมงานของบริษัทไทยสมิธที่เคยทำงานร่วมกันที่อยู่ประเทศจีนให้ติดต่อบริษัทนี้นะครับตอนนี้ก็ติดต่อบริษัทนี้ได้แล้วนะครับภายในปลายอาทิตย์นี้ก็เริ่มน่าจะมีการนำซีโอไลท์ตัวนี้เข้ามาจากประเทศจีนนะครับหลังจากติดต่อตัวนี้นำซีโอไลท์เข้ามาจากประเทศจีนแล้วก็คงจะเริ่มผลิตในปริมาณมากเพื่อแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปผมต้องเรียนว่าโครงการนี้ทำขึ้นมาไม่ได้ทำมาขายนะครับไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อหวังกำไรนะครับแต่ทำขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายนะครับ ยื่นความช่วยเหลือในในฐานะที่เป็นคนที่พอมีทรัพยากรมีความรู้อยู่บ้างนะครับช่วยกันเติมเต็มคนละไม้คนละมือให้กับส่วนที่ยังขาดหายไปในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของ โรคโควิดนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันผมจะพาทุกท่านไปดูกับเครื่องจักรนะครับที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาและสามารถทำให้ เราสามารถเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศได้ถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตอนนี้ prototype สำเร็จแล้วผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจขั้นตอนต่อไปก็คือ optimization หาอุปกรณ์ต่างๆที่มีคุณภาพ สอบหาได้ตามตลาดทั่วไป แล้วก็มีราคาที่ถูกที่สุดเพื่อเอามาประกอบกันเป็นจำนวนมากเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนไปดูกันครับว่าเครื่องนี้ทำงานกันยังไงครับ
เขารีบเหรอเขาแบบ
ทุกท่านครับและข้างหลังของผมก็คือเครื่องเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านดูนี่คือสารเคมีที่ชื่อว่าซีโอไลท์นะครับเราทำมาทั้งหมดทดสอบมาทั้งหมด สิบสอง แบบด้วยกันซึ่งซีโอไลท์แต่ละยี่ห้อนะครับก็มีคุณสมบัติที่ต่างกันนะครับบางรุ่นนะครับเป็นทรงกลมนะครับบางรุ่นเป็นเม็ดกลมใหญ่นะครับบางรุ่นเป็นผงเล็กๆนะครับบางรุ่นเป็นทรงกระบอกนะครับซึ่งซีโอไลท์แต่ละอันต้องบอกก่อนว่าตอนเริ่มโครงการ o2p ตัวนี้เราไม่มีความรู้เรื่องซีโอไลท์เลยนะครับเราจึงต้องซื้อมาหลายยี่ห้อหลายแบบเพื่อเอามาทดสอบซึ่งแต่ละตัวใช้กระบวนการที่ต่างกันบางตัวไม่อบความร้อนบางตัวเอาไปอบความร้อนที่สองร้อยองศาบ้างบางตัวอบที่สี่ร้อยองศาบ้างนะครับเพื่อที่จะหาเงื่อนไขที่ดีที่สุดหลังจากเรา test ต้องบอกว่าเราทำการ test เป็นเป็นร้อยเป็นน่าจะเป็นร้อย condition นะครับเป็นร้อยเป็นร้อยรูปแบบนะครับก็พบว่าซีโอไลท์ตัวที่อยู่ในมือผมตัวนี้กับ เงื่อนไขอื่นๆหรือว่าตัวแปรอื่นๆที่อยู่ในเครื่องตัวนี้สามารถผลิตออกซิเจนได้ดีที่สุดก็คือ เก้าสิบ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็มี flow rate นะครับหรืออัตราการไหลของอากาศที่ปลายทางอยู่ที่ ห้าลิตรนะครับต่อนาทีนะครับ ผมขอแนะนำด้านซ้ายของผมนะครับคุณวีรยุทธ์ซึ่งเป็นผู้ช่วยของผมนะครับเราเริ่มโครงการนี้มาด้วยกันแล้วคุณวีรยุทธ์เป็นคนที่ออกแบบนะครับ เมตริกนะครับการ test นะครับว่าแต่ละวันจะต้อง test ตัวไหนยังไงบ้างซึ่งคุณวิรยุทธ์อยู่หน้างานทำงานตรงนี้มาสองอาทิตย์กว่า
ใช่ครับ
ก็ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดตรงนี้ออกมานะครับ คุณวิรยุทธ์ครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องจักรตัวนี้กันนะครับอยากให้คุณวิรยุทธ์อธิบายคร่าวๆถึงการทำงานของเครื่องจักรตัวนี้หน่อย
ครับก็ในส่วนของตัวเครื่องผลิตออกซิเจนแบบเข้มข้นนะครับก็การทำงานโดยคือเราจะมีในส่วนของอากาศอากาศนี้เราใช้ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับเป็นการอัดอากาศเข้าไปในระบบที่เป็นระบบกรองนะครับโดยใช้สารซีโอไลท์นะครับโดยผ่านกระบอกสูบทั้งสองตัวระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับก็จะเป็นการทำงานแบบแยกกลับกันไปนะครับเป็นระบบการ สวิงแรงดันนะครับในส่วนของกระบอกทั้งสองส่วนพอการทำงานของซีโอไลท์ในกระบอกเสร็จก็จะได้ออกซิเจนที่เข้มข้นอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องวัดออกซิเจนนะครับเดี๋ยวเราลองดูการทำงานของเครื่องเลยครับ นะครับทุกท่านจะเห็นว่าเมื่อเปิดเครื่องออกมาเนี่ยออกซิเจนในอากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่อากาศผ่านการอัดออกมาในกระบอกนี้ก็คือ สารซีโอไลท์ตัวนี้อยู่ในกระบอกนี้นะครับ ก็จะ มาผ่านตัวกระบอกที่เก็บออกซิเจนตัวนี้นะครับแล้วจากกระบอกนี้ก็ไหลออกมาตัวควบคุมนะครับซึ่งพอทำงานจริงเนี่ยเราต้องเติมน้ำเข้าไปตรงนี้เพื่อให้อากาศผ่านน้ำให้อากาศที่ คนไข้สูบเข้าไปมันมีความชื้นในระดับที่ไม่ทำให้ปอดแห้งนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดเครื่องมาได้ประมาณสักเนี่ยหนึ่งนาทีสองนาทีความความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศที่วัดที่จุดนี้นะครับตอนนี้วิ่งอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าอากาศที่ออกมาจากตรงนี้นะครับมีความเข้มข้นของออกซิเจนจากเดิมในบรรยากาศทั่วไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กลายมาเป็น เก้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่คือเงื่อนไขที่ทำสำเร็จมานะครับเอ่อเรื่องมอเตอร์ตัวนี้ยังมีปัญหาอีกนิดหน่อยก็คือเมื่อทำงานต่อเนื่องนานๆมอเตอร์มันร้อนนะครับเราไม่แน่ใจว่าตัวไอ้ตัวไอ้ปั๊มตัวเนี้ยจะสามารถยืนระยะได้หรือเปล่ากำลังหาเงื่อนไขที่ทำให้ปั๊ม ทำงานเบาที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้มันยืนระยะได้ซึ่งจากที่วัดล่าสุดเนี่ยเข้าใจว่าอุณหภูมิของปั๊มหลังจากเปิดไปแล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
อ่าถ้าเป็นไซส์นี่อยู่ที่ เจ็ดสิบหก องศาที่ ยี่สิบ นาทีนะครับ
พอเปิดไปมันปั๊มมันยังอยู่ที่เจ็ดสิบหกองศานะครับซึ่งก็อยากจะหาเงื่อนไขที่ทำให้ปั๊มทำงานเบาที่สุดนะครับนั่นก็เป็นเครื่องเอ่อเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้นะครับหวังว่าเราจะทำให้เสร็จได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อเอาเครื่องตัวนี้ไปช่วยเหลือดูแลประชาชนที่มีปัญหานะครับเรื่องเอ่อไวรัสโควิดลงปอดนะครับก็ช่วยกันขอความสนับสนุนจากทุกท่านช่วยกันติดตามโครงการนี้ด้วยครับขอบคุณครับ ทุกท่านครับ และนั่นก็คือเครื่องเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศที่พวกเราสร้างขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้การรับประกันคุณภาพไม่ถึงไปในระดับที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเสถียรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมย้ำอีกครั้งก็จะเป็นการช่องขั้นตอนที่เรียกว่าการ optimization หรือว่าการเสาะหาอุปกรณ์เงื่อนไขที่รับประกันคุณภาพได้ สามารถผลิตได้เร็ว แล้วก็ถูกที่สุดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงนี้คงจะใช้เวลาในระยะนี้อีกสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำต่อก็คืออยากจะเปิดข้อมูลชุดนี้ให้เป็นสาธารสาธารณะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้คิดค้นตัวนี้เองนะครับ ข้อมูลที่เราเอามามาจากสาธารณะ เป็นความรู้ของสังคม เป็นความรู้ร่วมกัน เมื่อเราทำเสร็จเราก็ไม่คิดว่าจะเก็บความรู้ไว้กับตัวเองนะครับ เพราะไม่ได้ตั้งใจจะหากำไรจากมันนะครับ ดังนั้นก็จะเปิดไอ้ความรู้ชุดนี้ การทดสอบที่เราทำมาทั้งหมด มีเป็นร้อยการทดสอบ แต่ละการทดสอบใช้เงื่อนไขอะไรบ้าง ใช้ condition อะไรบ้าง ใช้ตัวแปรอะไรบ้าง ควบคุมตัวแปรอะไรบ้าง ได้ผลยังไงบ้างนะครับ ให้กับทั้งสังคมเข้าถึงข้อมูลชุดนี้ได้ หลังจากนี้แล้วใครมีทรัพยากรอยากจะเอาไปผลิตโดยใช้เงื่อนไขโดยใช้องค์ประกอบของเราเต็มที่เลยครับ ถ้าเกิดว่าใครมีศักยภาพในการผลิตก็คนละไม้คนละมือก็จะสามารถทำให้เครื่องนี้ออกสู่ตลาดได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้ สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากขึ้น ต้องขอขอบคุณนะครับทางสมาคม Maker ไทยนะครับที่เปิดข้อมูลชุดนี้ออกมาเป็น Open Source เราไม่ได้คิดค้นเองตั้งแต่เริ่มต้น เราหยิบ Open Source ของเขานะครับมาพัฒนาต่อ เมื่อเราพัฒนาสำเร็จเราก็ Open Source ต่อเพื่อให้สังคมเอาไปต่อยอดได้อีก สิ่งที่ผมมุ่งหวังจากโครงการนี้เป็นอย่างสุดท้ายก็คือ ผมอยากจะเห็นความมั่นคงทางการแพทย์ ของประเทศไทยครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในรอบเอ่อปีกว่าที่ผ่านมา มันทำให้เห็นจุดอ่อน ที่สำคัญของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนั่นก็คือเครื่องไม้เครื่องมือหยูกยา วัคซงวัคซีน อุปกรณ์การแพทย์ทั้งหมด เราแทบจะนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด เราไม่มีความมั่นคงทางการแพทย์ในประเทศเลย เราทำให้เห็นแล้วว่าคนไทยมีความรู้มีความสามารถเพียงพอที่จะสร้างเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ได้ ถ้าเราเอาความรู้ตรงนี้นะครับ เอาปัญหาของสังคมมา ก็คือปัญหาเรื่องความมั่นคงทางทางเครื่องมือทางการแพทย์เอามาตั้ง เอาความรู้ของคนในสังคมมาระดมกัน เราสร้างมันได้จริง และหลังจากนี้ผมก็หวังว่าจะมีคนเอาความรู้ตรงนี้ไปสร้างเครื่องมือการแพทย์ทำให้เกิดการพัฒนาทั้ง supply chain ทำให้เกิดเทคโนโลยีที่เป็นของคนไทย ทำให้เกิดงาน ทำให้เกิดการจ้างงาน เครื่องมือทางการแพทย์ เป็นอุปกรณ์ที่มี value add สูง หมายความว่าก็จะสามารถจ้างงานที่มีคุณภาพ งานที่สามารถจ่ายผลตอบแทนให้กับพนักงานในอัตราที่สูงได้ ถ้าเราทำอย่างนี้เราก็จะเกิด supply chain ใหม่ จะเกิดองค์ความรู้ใหม่ที่เป็นของคนไทยเอง แล้วก็จะทำให้คนมีงานทำมากขึ้น ทำให้ระบบสาธารณสุขของเรามั่นคงพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น นั่นก็คือเป้าหมายระยะไกลที่ผมอยากจะเห็น ฝากโครงการทุกท่านช่วยติดตามโครงการ O2P ของเราต่อไปด้วยครับ